สวัสดีนะคะ วันนี้น้องจะมาแนะนำวิธีการสมัครสมาชิก นูสกิน นะคะ พร้อมทั้งสมัคร Enjoy ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท นูสกิน ดอท คอม นะคะ เราสามารถใช้มือถือได้เลยนะคะ คลิกไปที่ลูกค้าใหม่สมัครสมาชิกวันนี้ค่ะ แล้วก็จะมีปุ่มผู้แทนจำหน่ายใหม่นะคะ ใครคือสปอนเซอร์แบรนด์ Affiliate ของคุณนะคะ ใส่รหัสของแบรนด์ Affiliate ที่แนะนำก็เป็นรหัสสมาชิกของน้องเองนะคะ ศูนย์เก้าห้าสามสามห้าหก ค่ะ คลิกค้นหาแบรนด์ Affiliate ค่ะ เขาก็จะขึ้นชื่อขึ้นมานะคะ อ่า ถ้าเราตรวจแล้วชื่อถูกต้องคลิกคำว่าต่อไปค่ะ เขาก็จะมาที่หน้าสร้างบัญชีค่ะ เราก็เริ่มใส่ข้อมูลของลูกค้าเลยนะคะ ที่จะสมัครสมาชิก ใส่ชื่อภาษาไทยค่ะ ใส่นามสกุลภาษาไทยนะคะ ใส่ชื่อภาษาอังกฤษค่ะ ใส่นามสกุลภาษาอังกฤษนะคะ ใส่วันเดือนปีเกิดนะคะ ระบุเป็นคศนะคะ เดือนเกิดค่ะ วันที่เกิดนะคะ แล้วก็ที่อยู่นะคะ เป็นที่อยู่ส่งเอกสารได้เลยค่ะถ้าบรรทัดแรกไม่พอเราก็ขึ้นบรรทัดที่สองนะคะ รหัสไปรษณีย์ด้วยนะคะ อีเมลของลูกค้านะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ค่ะ หมายเลขบัตรประชาชนนะคะ รหัสผ่านค่ะ รหัสผ่านจะต้องมีความปลอดภัยนะคะ ก็ประกอบไปด้วยตัวใหญ่ ตัวอักษรเล็กนะคะ แล้วก็เลขอาราบิก แล้วก็สัญลักษณ์พิเศษนะคะ เขาก็จะมีข้อความขึ้นว่าเอกสารทางกฎหมายและข้อตกลง เราก็ติ๊กถูกในช่องที่กำหนดให้นะคะ ว่ายอมรับเงื่อนไขที่กำหนด แล้วก็ข้าพเจ้ายืนยันว่าข้าพเจ้าอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ถ้าใช่ติ๊กถูกค่ะ คุณต้องการรับเอกสารส่งเสริมการขายจาก นูสกิน ไหม ต้องการนะคะ ทางอีเมล นูสกิน Enjoy Reward เป็นโปรแกรมที่ให้รางวัลตามวิธีการใช้จ่ายของคุณ ยิ่งคุณซื้อสินค้ามากเท่าไหร่ คุณก็จะค้นพบรางวัลมากขึ้นเท่านั้น ติ๊กถูกสมัครเข้าโปรแกรม Enjoy พร้อมกันไปเลยค่ะ แล้วก็คลิกคำว่าสร้างบัญชีสมาชิกใหม่นะคะ แค่นี้เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นการสมัครสมาชิก นูสกิน ออนไลน์ แล้วก็สมัคร Enjoy พร้อมกันเลยค่ะ เขาถามว่าต้องการบันทึกรหัสผ่านไหม ถ้าต้องการก็กดบันทึกนะคะ หรือว่าไม่ต้องการก็กดไม่ต้องเลย เขาก็จะเวลคัมชื่อสมาชิกขึ้นมานะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็สามารถสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะขึ้นชื่อนามสกุลรหัสสมาชิกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ